หลายคนอยากมีรายได้ 7 หลักต่อเดือน แล้วคุณนั้นมีสินค้าอยู่กี่ประเภทล่ะครับ ที่อยู่ใน portfolio ของคุณ บางคนนั้นมีสินค้าในราคาเดียวแบบเดียวเลย อย่างเมื่อก่อนผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งเลยเหมือนกันที่เคยเจอปัญหานี้ ผมนั้นเน้นในการขายสินค้าที่อยู่ประมาณหลัก 90,000 แสนหนึ่งต่อคน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นราคาสูงเนาะผมเองนั้นก็คุ้นเคยการขายในแบบนั้น และผมขายแบบเดียวเลย แล้วมันก็ขายได้มาตลอด 8 ปี 10 ปีที่ผ่านมา ผมนั้นไม่เคยไปมอง tier ต่ำที่ 50,000 5,000 500 ลองคิดดูนะครับว่าผมนั้นทิ้งเงินไปเปล่าๆ ตั้งไม่รู้กี่ล้านนะครับในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา ลองคิดดูว่าถ้าผมมีสินค้าออกมาขายที่ราคา 500 บาทนะครับให้กับคนพันคน ผมสามารถสร้างเงินมาได้อีกอย่างน้อยเดือนละ 500,000 บาท สิ่งถัดมานะครับที่อยากจะให้คุณลองดูซิว่า ถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่ม คุณนั้นจะต้องลองมองหา Product ในราคาต่างๆ เข้ามาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น ลองดูครับ ถ้าคิดไม่ออกลองดู ChatGPT นะครับ หรือ Google ดูเพิ่มเติมได้เลย ลองดูครับ